สวัสดีค่ะ บ้านนารี ชาแนลนะคะ วันนี้ก็มาผัด ผักกาดนะคะ ผัดผักกาด ผัดผักกาดใส่หมูนะคะ ผักกาดหมูนะคะ เครื่องปรุงของเราก็พร้อมแล้วนะคะ พร้อมแล้วค่ะ อาจจะมืดไปหน่อยนะคะ ครัวเราจะมืดไปหน่อยนะคะ ใส่กระเทียมเจียวค่ะ เปิดหน้าต่างสว่างนะ ลม ลมเข้า เจียวกระเทียมก่อนนะคะ <coughs> ลดไฟก่อน ใส่หมูสับลงไปค่ะ หมูหั่นนะคะ หมูซอย หมูสไลด์นะคะ <coughs> ต้องเจียวกระเทียมให้หอมก่อนนะคะ ให้ลมมันพัด ระหว่างรอหมูสุก เราก็ปรุงเครื่องลงไปเลยนะคะ ให้มันเข้ากันดีค่ะ ใส่เยอะเดี๋ยวจะเค็มนะคะ น้ำตาลนิดหน่อยค่ะ น้ำตาลนิดหน่อย น้ำตาลนี่หวานอยู่แล้วใส่ซอสหอยหน่อยนะคะ คลุกเคล้าให้เข้ากันก่อนนะคะ ให้เข้ากับเนื้อก่อนนะคะ กับหมูนะคะ เติมน้ำนิดหน่อย อ่า หมูสุกแล้วนะคะ เราก็ใส่ผักกาดเลยนะคะ เป็นอันเสร็จพิธีค่ะ ผัดผักกาดขาวนะคะ มันยุบไปก็นิดเดียวค่ะ ผักกาดขาวนะคะ ผักกาดขาว รอสักครู่เดี๋ยวก็จะสุกแล้วค่ะ อาจจะอาหารที่ผัดผัดมันจะเร็วนะคะ ผักกาดบ้านๆ ทำไมต้นมันเหนียว ต้องผัดให้สุกหน่อย เป็นผักกาดปลูกเอง ถ้าของตลาดมันจะ กรอบกว่านี้ อันนี้เป็นพันธุ์ที่ต้นมันเหนียว ต้องผัดให้สุกหน่อยนะคะ โอเค ประมาณนี้ก็ใช้ได้ เนี่ยต้นมันจะแข็งมากเลย มันต้องให้มันสุกหน่อย เพิ่มซอสหอยนิดนึง ผักกาดต้นมันเหนียวค่ะต้องผัดนานๆหน่อย ต้นเหนียวมาก ผักกาดขาวแต่ต้นเหนียว พันธุ์อะไรเขาเนี่ย มันไม่เหมือนผักกาดในตลาดที่เขาห่อให้มันกรอบๆอันนั้นแป๊บเดียวก็สุกแล้ว นี่แค่นี้ก็ใช้ได้แล้วค่ะ เรียบร้อยค่ะเรียบร้อยค่ะ แค่นี้ก็เสร็จแล้วนะคะ สำหรับคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะจากบ้านนารี ชาแนลนะคะ สวัสดีค่ะ